โห สุดยอดมาคุยเรื่องวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์โลกกันดีกว่าครับ แมตช์หยุดโลกกำลังจะมาที่กรุงเทพแล้วนะ
ใช่เลยค่ะ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วเนาะ บราซิลเจอกับสาธารณรัฐโดมินิกัน วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหานี้ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเลยค่ะ
โอ้โห ตื่นเต้นมาก เรานี่ไปรวบรวมข้อมูลเด็ดๆ มาเพียบเลยนะ มีทั้งแบบสถิติจาก A-Score ภาพรวม พี พี ที วี ก็มีข่าวจาก Daily News ก็เอามา
อืม
แล้วก็ข้อมูลผู้เล่นจาก Wikipedia แม้กระทั่งโพสต์ของ Gabi เองจากสนุกกับ ไอ เอ็น เอ็น News นะครับ แล้วก็มีไฮไลท์มันๆจาก เอ ไอ เอส Play อีก
โอ้โห ครบมากค่ะ งั้นเรามาแกะดูข้อมูลที่น่าสนใจกันเลยดีกว่า ว่าศึกนี้มีอะไรให้ลุ้นบ้างคะ
ได้เลย เริ่มที่อันดับโลกก่อนเลย บราซิลนี้คือมือวางอันดับสองของโลกเลยนะ
ใช่ค่ะ แรงมาก
ฟอร์มโหดมากในรอบแรกที่เชียงใหม่ ชนะรวบทุกนัดเลย คว้าแชมป์กลุ่ม C ไปแบบสวยๆ ล่าสุดก็เพิ่งทุบปอร์โตริโกไป สาม เซตรวดเลยครับ
อือหือ ส่วนสาธารณรัฐโดมินิกันก็ไม่ธรรมดานะคะ อยู่อันดับ สิบเอ็ด ของโลก ตามข้อมูลล่าสุดจาก พี พี ที วี ค่ะ ทีมนี้ก็แกร่งนะ ผ่านเข้ารอบมาแบบสบายๆ จากกลุ่ม F ที่แข่งที่เชียงใหม่เหมือนกัน
แล้วสถิติเวลาเจอกันล่ะครับ Head to head เป็นไงบ้าง เอ่อ ลองดูข้อมูลจาก A-Score หน่อยสิครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ จาก A-Score นะคะ เจอกันทั้งหมด สามสิบสี่ ครั้ง บราซิลชนะไป ยี่สิบแปด ครั้ง โดมินิกันชนะ หก ครั้งค่ะ
โห ยี่สิบแปด ต่อ หก บราซิลข่มมิดเลยนะเนี่ย ในรายการใหญ่ ๆ ทั้งชิงแชมป์โลก โอลิมปิก วี เอ็น แอล World Cup บราซิลเก็บเรียบเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ กวาดเรียบเลย แต่มีจุดที่แบบว่าน่าสนใจมากเลยนะ จากข้อมูลเดียวกันนี้แหละค่ะ คือในรายการระดับทวีปอย่าง Pan American Cup กับ Pan American Games เนี่ย กลายเป็นว่าโดมินิกันชนะบราซิลได้ตลอดเลยนะ ชนะรวด สี่ ครั้งใน Pan Am Cup แล้วก็อีกครั้งใน Pan Am Games ค่ะ
เฮ้ย จริงดิ อ้าว แบบนี้แสดงว่าโดมินิกันก็มีไม้เด็ดซ่อนไว้อยู่นะ ไม่ได้ยอมง่ายๆสิครับ แล้วเจอกันล่าสุดใน วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วครับ ผลเป็นไง
ออกครั้งนั้น วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม บราซิลชนะไป สาม ต่อ หนึ่ง เซตค่ะ
อืม ก็ยังเป็นบราซิลที่ทำได้ดีกว่า แต่ก็น่าสนใจสนใจ พูดถึงบราซิลยังไงก็ต้องนึกถึงคนนี้เลย Gabi กัปตันทีมเบอร์ สิบ คนเก่งขวัญใจมหาชนชาวไทย
ใช่เลยค่ะ
Gabi
เห็นโพสต์ล่าสุดที่ Gabi ขอบคุณแฟน ๆ ที่เชียงใหม่ในสนุกกับไอนูนุสแล้วซึ้งเลยนะ บอกว่ามาไทยกี่ครั้งก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ ประทับใจมาก
น่ารักมากค่ะ Gabi นี่เก่งรอบด้านจริง ๆ นะคะ ทั้งตบหนัก อ๋อ มีคลิปใน TikTok ที่คนแชร์กันเยอะ ๆ ด้วยนะ ที่เล่นบอลสูตรเร็วกลาง B-Track อะค่ะ
โอ้โห มีเล่นสูตรด้วย
ใช่ค่ะ บล็อกก็ดีอ่านเกมขาดประสบการณ์สูงมาก อายุ สามสิบเอ็ด แล้วแต่ยังฟิตปั๋งเลยค่ะ นอกจาก Gabi แล้วนะ บราซิลยังมีคิสซีที่ฟอร์มแรง ไทซ่าบล็อกแน่น ๆ หรือจูเลียเบิร์กแมนที่เล่นดีในนัดล่าสุดด้วยค่ะ จาก เอ ไอ เอส Play ที่เราดูๆกันมา
โอ้โห ตัวเก่งเพียบเลย
และฝั่งโดมินิกันล่ะครับ มีดาวเด่นคนไหนน่าจับตาบ้าง
ฝั่งโดมินิกันนะคะ ต้องระวังเบรเยลิน มาติเนสเลยค่ะ คนนี้สูงมาก ตีหนักจริง ๆ แล้วก็ไกล่ากอนซาเลส ดาวรุ่งที่น่ากลัวมาก
อืม
ๆ ตัวรับอิสระอย่างเบรนดาคาสเทโลก็เหนียวสุด ๆ เลยค่ะ หรือถ้าตัวเก่าประสบการณ์สูง ก็ต้องเบทาเนียเดลาครูซ อันนี้ก็ประมาทไม่ได้เลย อย่าลืมว่าทีมนี้เคยคว้าเหรียญทองแพนแอมเกมส์มาแล้วนะคะ แสดงว่าทีมเวิร์คเขาดีมาก
โอ้โห ข้อมูลแน่นจริง ๆ ครับ ถ้าดูฟอร์มช่วงนี้ เอ่อ ทั้งสองทีมก็กำลังร้อนแรงเลยนะ ชนะ สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดในชิงแชมป์โลก เหมือนกันเป๊ะเลย จากเอสคอร์
ใช่ค่ะ ฟอร์มดีทั้งคู่ บราซิลเพิ่งชนะเปอร์โตริโกมา สามศูนย์ ส่วนโดมินิกันก็ชนะเม็กซิโกกับโคลอมเบียมา สามศูนย์ เหมือนกัน แต่มีสะดุดนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มนิดหน่อย แพ้จีนไป ศูนย์สาม เซตค่ะ
แต่นี่คือมารอบน็อกเอาท์แล้วนะ แพ้คือกลับบ้านเลย กดดันแน่ ๆ แถมแข่งในบ้านเราที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก เสียงเชียร์กระหึ่มแน่ ๆ ครับ บรรยากาศต้องสุดยอด
ใช่เลยค่ะ การที่ไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดรายการระดับโลกแบบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ช่วยกระตุ้นวงการวอลเลย์บอลบ้านเราได้เยอะเลยอ๋อเห็นว่าสปอนเซอร์อย่างฮาตาริก็มีจัดกิจกรรมให้แฟนๆ ร่วมสนุกด้วยนะคะ ตามข่าวจากมิติหุ้นกับฐานเศรษฐกิจ
เจ๋งเลย เป็นแมตช์ที่น่าดูมากจริง ๆ ครับ การเจอกันของสองทีมระดับท็อปแบบนี้ ใครพลาดนี่น่าเสียดายแย่เลย
นั่นสิคะ ถึงแม้สถิติโดยรวมบราซิลจะดูเหนือกว่าชัดเจนเลยนะ แต่ว่าการที่โดมินิกันเคยล้มบราซิลได้ในรายการสำคัญระดับทวีปมันก็น่าคิดนะคะ คำถามคือในเวทีชิงแชมป์โลกที่กรุงเทพครั้งนี้ พวกเขาจะสามารถแบบว่าปลดล็อกฟอร์มเก่งแบบนั้นออกมาต่อกรกับความเก๋าประสบการณ์ของ Gabi กับทีมชาติบราซิลได้อีกครั้งหรือเปล่า น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ